นักฟุตบอลพอเลิกเตะเขาก็เรียกว่าแขวนสตั๊ด
อ๋อแล้วถ้านักมวยเลิก
นักมวยเลิกต่อยมวยก็แขวนนวมไง
อ้าวแล้วพระที่แขวนประหลัดขิกอะเขาเลิกอะไร
อ๋อเขาเลิกใช้ตายด้านแล้วมั้งไอ้หน้าเหี้ย
อุ้ย
ถามอย่างนี้แหละกูไม่มีเวลาคุยกับมึง
ถามไม่รู้เรื่องเลย
จะเช็คบัญชีก่อนเนี่ยมีใครอีกบ้างที่ยังไม่ได้ให้นี่กูมา
เฮ้ย
พอเห็นโพยบอลทีไรนะเว้ยกูอดนึกถึงอดีตไม่ได้
อดีตอะไรเฮีย
เมื่อก่อนกูเคยชอบนักฟุตบอลอยู่คนหนึ่ง
ใครครับ
เดวิดเบคแฮม <laughs> คนนี้นะสุดยอดเตะฟรีคิกเข้าเกือบทุกลูก <laughs> เสียดายเสียดาย
เสียดายทำไมอ่ะ
ก็เดวิดเบคแฮมน่ะเขาแขวนสตั๊ดไปแล้ว
อะไรแขวนสตั๊ดหมายความว่าอะไร
โอ้โหเลมึงโง่จริงนักฟุตบอลพอเลิกเตะเขาก็เรียกว่าแขวนสตั๊ด
อ๋อแล้วถ้านักมวยเลิก
นักมวยเลิกต่อยมวยก็แขวนนวมไง
อ้าวแล้วพระที่แขวนประหลัดขิกอะเขาเลิกอะไร
อ๋อเขาเลิกใช้ตายด้านแล้วมั้งไอ้หน้าเหี้ย
อุ้ย
ถามอย่างนี้แหละกูไม่มีเวลาคุยกับมึง
ถามไม่รู้เรื่องเลย
จะเช็คบัญชีก่อนเนี่ยมีใครอีกบ้างที่ยังไม่ได้ให้นี่กูมา
เฮ้ย
เฮียครับนี่เงิน100,000 บาทที่ผมค้างเฮียไว้ จะได้จบกันไป
ดีมากเอาค้าง ลูกผู้ชายตัวจริงเนี่ยว่ะ <laughs> เสียก็ต้องจ่าย เล่นการพนันมันมีทั้งได้และเสียแบบนี้สิถึงจะเรียกว่าลูกผู้ชายสุดยอด
แต่เสียก็ไม่น่าทำกับผมหนักขนาดนี้นะฮะ ถ้าผมเป็นอะไรหรือพิกลพิการไปใครจะรับผิดชอบครับ
เฮ้ย อันนี้มันแค่หลักแสนไอ้ที่มึงพูดเมื่อกี้มันหลักล้าน อ่ะ
ค่าอะไรครับ
ถือซะว่าเป็นค่ายา
นี่เสียดูถูกผมขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เอาเหรอ
เอาครับ
พุทโธ
ผมกลับก่อนนะครับ
เฮ้ย ถ้าอยากแทงเมื่อไหร่ บอกเสียนะให้เครดิต กี่แสนก็ได้
ผมคงไม่เล่นแล้วครับ วันนั้นดอกสุดท้ายใครฮะ ตีหนักชิบหาย
จริงๆอะเราสองคนนะไม่น่าทำเขารุนแรงถึงขนาดนั้นเลยนะ
เราไม่ได้ทำเอง นี่ ไอ้นี่เขาเป็นคนสั่ง
ระวังนะเวรกรรมมันมีจริง
ใช่
ระวังจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตในภายภาคหน้า
ไม่น่าเลวถึงขนาดนี้อ่ะ
ชั่วและยำจริงๆเขาสั่ง
เฮ้ย มึงคุยอะไรกันไม่ค่อยได้ยินก้มหัวหน่อยดิ
ครับ
ก้มอีกนิดนึง
ครับ
โอ้โหไอ้หน้าเหี้ยนินทาระยะเผาขน